สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับและขอต้อนรับเข้าสู่เกม Yet Another Zombie Survival เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อกันในตอนที่ 3 ครับ จริงๆ ตอนนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะมาทำคอนเทนต์หรือ Achievement It Take Two ครับ ใช้ 2 ตัววิ่งผ่านใน Default Mode แต่คิดว่ามันน่าจะง่ายเกินไปก็เลยเปลี่ยนดีกว่านะครับ ไปทำคอนเทนต์ใหม่แทนก็คือ นี่ครับ Achievement I'm Pro Gamer ซึ่งต้องผ่านในโหมด Hardcore ให้ได้ ผมยังไม่ได้ลองเลยว่า Hardcore เนี่ยมันยากแค่ไหนนะฮะ ก็เลยไม่มั่นใจวันนี้ว่าจะมาผ่านพร้อมๆกับคุณผู้ชมนี่แหละฮะ ซึ่งตัวที่ผมจะเอาไปผ่านนะครับก็คือ Ghost ครับ ใช่ มันคือ Ghost ฮะ เราจะใช้ 1 ตัววิ่งให้ผ่านในโหมด Hardcore ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่า แต่จะลองดูก่อนนะครับสำหรับ Ghost ครับความสามารถที่โชว์อยู่ตามการ์ดก็คือ ใช้ดาบเป็นอาวุธระยะประชิด เป็นตัวที่เก่ง late game ด้วย และก็มีทักษะในการหลบเนี่ยมากถึง 10%ครับ ความสามารถจาก rank ก็คือ rank ขั้นแรก สายซ้าย ใช้ดาบตวัดฟันรอบตัวเลย เป็นวงกว้างมากๆนะฮะ ส่วนซ้ายขวาจะใช้ดาบฟันใส่ทางที่มองอยู่เป็นพลังงานสีม่วงตัดผ่านศัตรูได้ ความสามารถขั้น 2 ใช้คูไนปาไปรอบตัวครับ อันสุดท้ายยังไม่ได้ปรากฏนะครับ เนื่องจากว่าต้องรออัปเดตไปก่อน เดี๋ยวก่อนจะไปลุยครับ เอาความสามารถให้ Ghost ก่อน 1 เลยคืออัพเลือดเต็ม 2 ครับ อัพความเสียหายจากอาวุธเต็มเช่นกัน อัพวิ่งเต็ม ลดความเสียหายเต็ม ลด skill cooldown เต็มครับ ความเสียหายจาก skill เต็มเช่นกัน อัพแม่เหล็กดูดของเต็มครับ แล้วก็เพิ่มโชค 3 หลอดอัพเต็มไป regen เลือดอัพเต็ม ฟันธรรมดามีโอกาสเป็น critical อัพเต็มครับ critical แรงขึ้นอัพเต็มเช่นกัน แล้วก็ใส่หลบให้ Ghost ด้วยฮะ Ghost นี่เดิมๆคือหลบเก่งอยู่แล้วนะครับ อัพอันนี้ไปเนี่ยหลบเก่งกว่าเดิมอีก ไม่พอนะครับ หลังจากการรับ damage เราจะมีสถานะล่องหนอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ เราก็อัพไปให้เต็มไปเลยเหลือ 2 แต้ม 2 แต้มนี่ฟรีแต้มครับ เอาไปอัพประสบการณ์ดีขึ้น แล้วก็เป็นเก็บเงินดีขึ้นกันแล้วกัน ยังไงขอเวลาผมสักวัน 2 วันแล้วกันนะครับ ผมจะไปฟาร์มค่า training point มาให้มากพอ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาอัพเลยนะครับ เพราะว่าคราวหน้าเราจะมาพร้อมทุก skill เลยผมจะพยายามแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวไปครับ ไปที่สตาร์ต่อ เลือกเป็น Ghost มา ไปที่ hardcore ครับ hardcore ไม่เคยมีสถิติอะไรมาก่อน เพราะว่าไม่เคยเล่นเลย เขาบอกว่าในโหมดนี้ลืมไปเลยครับ โหมด standard มันก็แค่โหมดเฉมๆ ของจริงต้อง hardcore เท่านั้น คุณจะต้องเอาตัวรอดไปเวลา 10 นาที เพื่อชนะและผ่านโหมดนี้ให้ได้ โอเคครับ 10 นาที จัดไปคุณผู้ชม let's go คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าไอเทมหลังทำ achievement ผ่านเนี่ยหอมหวานแล้วก็ยั่วยวนใจมากๆครับ เราจะมี regen เลือดบวก7ขณะเราวิ่ง เป็นไอเทมสุ่มจากกล่องเหลืองนะ คือแบบโอ้โห มันโคตรดีอ่ะเนี่ย ถ้าอยากเล่นต่อในโหมด Endless อ่ะไอเทมนี้จำเป็นจะต้องมีเอาไว้นะครับ มันสบาย จะได้ไม่ต้องวิ่งเก็บเลือดเยอะจนเกินไปใช่ไหมเราก็แค่วิ่งหาพื้นที่ regen เลือดก็พอแล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้นต้องผ่านความยากลำบากซึ่งหน้านี้ไปก่อนครับ คุณผู้ชมลองสังเกตเม็ดเหลืองนะ มันจะดูดเข้าตัวเราเพราะว่าเป็น skill ของแม่เหล็กนะครับที่อัพมาจาก training โอ้ผมจะเอาคาตานะก่อนเลยครับ skill ดาบเราฟันเร็วขึ้น แล้วก็ฟันได้แรงขึ้นด้วย คาตานะก่อนครับเอามาฟันต่อเนื่องฟาดผีๆความเฟี้ยวกำลังมาแต่ฟันไปฟันมาชักไม่แน่ใจในความสามารถพวกผีมันเริ่มเยอะหนาตาเกรงว่าจะฟันต่อไม่ไหวแล้วนะครับคุณผู้ชม อะไรกันครับเนี่ยเอา level up ไม่มีคาตานะซะด้วยดิเอาเป็น protocol critical มาก็แล้วกันครับเพิ่มคีย์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆและแรงขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวลองทำงานก่อนครับนี่ไงขึ้นเป็นเม็ดปะสีน้ำเงินแสดงว่าเราคีแรงขึ้นคีถี่ขึ้นจากการฟาดฟันซอมบี้ ประสบการณ์เพิ่มพูนขึ้นคาตานะขั้นสุดท้ายครับขั้นต่อไปจะเป็นคาตานะ splash จะฟันแบบหมู่ทีนี้เราก็จะไม่เกรงกลัวซอมบี้เมื่อมาเป็นโขลงหรือขโยงแล้วครับ แต่ runner มันออกมาไวมากเลยนะ มันต้อง walker ก่อนสิทำไม runner มาในแค่1นาที30วิเองวะ บ้าแล้ว โอเคโอ้นี่คาตานะ splash ครับ ฟาดจนหน้าเจือนครับ แต่ไม่ว่าจะหน้าเจือนหรือไม่เจือนก็ยังหน้าเถื่อนเดินเข้ามาอยู่ดี คาตานะ splash ต่อเนื่องไปผมจะฟันฝ่าฟาดไปยังเดี๋ยวก่อน Stone Skin แต่เสียดายอยู่ได้ไม่นานครับมันหมดไปแล้วเนี่ย ถ้าผมอยู่นานกว่านี้เนี่ยผมจะแช่และก็จะดูดเม็ดเหลืองอย่างบ้าคลั่งให้เลเวลเรา up มากกว่านี้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็น critical ครับ เราต้องทำ one hit ให้ได้ หลบดีขึ้น 10% weapon reload -10 เอา damage อาวุธเพิ่ม 10% ดีกว่า บูชิโดฟาดฟันขาดสะบั้น โอ้ critical 569 575 คือสูงสุดคาตานะ splash แบบไม่ต้องคิดเลยนะครับไปเอาสัญญาณเขียว SOS ไอเชื้อโรคตายซะโควิด -19 มาแล้ว สักครู่เพื่อนแกเชือกให้อยู่ปลดปล่อยความสามารถและคาตานะ splash ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เมื่อกี้ one hit ใส่ตัวเขียวไม่ตายนี่ skill ใหม่ครับ Thousand Cut นะฟันเป็นพันฮะชื่อแปลไทยโคลิเกเลยแต่ผมว่า ยังดีกว่า ถ้าเราจะเล่นระยะยาวอะระยะยาวมันจะมีบอสออกมาใช่ไหม Thousand Cut มันจะ ฟันได้รอบแต่ damage มันจะไม่จัดจ้านเท่า ดาบม่วงอะ สายดาบขวามันจะจัดจ้านกว่านะครับ โอเคคือสายซ้ายมันเคลียร์มอนดี แต่ในแง่ของการทำ damage มันก็ยังไม่ดีอ่ะผมมาให้เลือกอีกแล้วเนี่ยไม่เอา critical ก่อนแล้วกัน อ่ะฮะ ฟันหมูด้านหน้าไปก่อน สีแดงโผล่ว่ะสีแดงมันคือตัวอะไรนี่มาแล้วแต่แป๊บหนึ่งครับเอา protocol critical มา สุดพอดี จะได้ไม่ต้องโผล่อีก ในโลกเราบางคนเจอปัญหาขนาดใหญ่แล้ววิ่งหนีออกจากปัญหา แต่กับ Ghost แล้วก็ Ghost จะไม่หนีปัญหา โอ้ level up เฉยโอ้ขาดจังหวะการพูดชูดูเคน แกเจอดาวกระจายแห่งโชคลาภแน่นอน เตรียมชาร์จพุ่งชนครับย่อขาพุ่ง อีก2ช็อตมันก็ด้องแล้ว จุดอ่อนปัญหาขนาดใหญ่ได้รับการกำจัดสางสิ้นแล้ว Wind Cutter ตัดสายลมครับมาแล้วนี่มองทางไหนตัดทางนั้น skill ดาบม่วงเราปลดปล่อยแล้ววะ ทีนี้เราก็จะมีความมั่นใจขึ้นในการสังหารบอสแล้วเพราะเรามี skill ตัดสายลมยังไงล่ะ โอ้โหหมดหลอดเลยตูอุตส่าห์หลบได้หมดยกเว้นดอกสุดท้าย Signal SOS Detect แล้วเลเวลเรา up ก่อน Wind Cutter กล่องเหลืองด้านหน้าขอเป็น Movement Speed จงออก หน้าเจือนเพราะกล่องเถื่อนเกินไม่มีเกิน Lucky Number ไป10แล้วกันครับ ปะโถ เราเดินช้าได้ต้องเดินไวกว่านี้ครับ SOS มาแล้ว ปลดปล่อยความสามารถ Wind Cutter ขึ้นขั้น3สถานการณ์กำลังดีลมชิวฟาดไม่เลี้ยงใส่เต็มข้อล่อเต็มมืออยากหวดบอสว่า แดงๆปรากฏในแผนที่ครับนั่นคือผีแม่ชีเดือนนั้นวะเฮ้ย โอ้โหปล่อยแมงแย้งมาก่อนเลยครับแบบนี้มันก็ต้องทักทายด้วย level up เฉยชูลิวเคนก่อน คือถ้าไม่ติดว่าลูกน้องมันปั่นป่วนแล้วก็นะไอ้ผีแม่ชีร้องกรีดอยู่เนี่ยมันเสร็จผมไปนานแล้วครับ ได้สักทีครับมันมีพวกไอ้กิกกี้ก่อกวนเยอะเกินไปแล้วก็เลยสังหารมันช้าไปหน่อยนึงนะโอ้ยคิวแฟนซี่มาแต่ level up ก่อนครับชูริวเคน คิวแฟนซี่ฟึบฟึบโอ้โหปล่อยรัวจัด <laughs> แต่จะว่าไปแม่เหล็กไม่มีเลยเนี่ย แม่เหล็กไม่ตกเลยครับ กล่องเหลืองมาแล้ว โอเคกล่องเหลือง อันนี้ Weapon Fire Rate ไม่แน่ใจจริงๆมันใช้กับดาบได้ไหมอ่ะ แม่เหล็กไหมล่ะ เพิ่มเลือดป่ะ ลองเป็น Weapon Fire Rate ละกันนะครับเผื่อจะฟันเร็วขึ้น น่าจะใช้ด้วยกันได้นะ เพราะว่าถ้าใช้ไม่ได้เนี่ย มันก็ดูจะ เป็น item only เกินไปหรือเปล่าวะเฉพาะพวก sword หรือตัวจริงๆเหรอ ไม่แฟร์กับ Ghost เลยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอะ Ghost ถูกทิ้งเหรอนี่มัน Ghost ลูกเมียน้อยเนี่ย ไม่สนใจใยดี Ghost เลยไม่นะ โอ้ โห เงินอะไรไม่สนเลยครับไม่ได้มาฟาร์มเงินครับเรามาผ่านด่านเฉย โอ้ up แล้วชูริวเคน ต่อไปคุณนายแดนปล่อยคุณนาย10 ดอกใส่ศัตรู รอบตัว ปล่อยโชว์หน่อยปล่อยโชว์ปล่อยไปแล้ว อู้บอสว่ะเคลียร์บอสก่อนเลยครับไอตัวพุ่งชน โอ้เฮ้ยหลบโชว์ skill dodge ขึ้นเฉยเลย <laughs> จริงๆเมื่อกี้ถ้า dodge ไม่ขึ้นคือผมโดนเต็มๆเลยเว้ยเพราะมันชิดกำแพงแล้วไงแต่ dodge ขึ้นนี่คือผ่านมาได้ เฮ้ย ยังโชคดีอยู่ครับ แม่เหล็กมา ไปดูดของก่อน จึ๊บ วูบมาเต็มแม่คุณนายแดนต่อครับ ต่อไปคุณนายแดนอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งคือคุณนายแดนอัพได้เต็มเลยอ่ะโอ้ยรัวๆเลยครับต่อไปเอาเงินดีกว่า จำเป็นต้องเอาเงินเพราะว่าเลือดเต็มอยู่ กล่องเหลืองไม่มีมีแต่กล่องเขียวซึ่งเป็น SOS ซะด้วย โดยตัวขวานซิ่งมันกะจะมาฟันให้ผมตับกระจายม้ามฟกช้ำเผอิญเสด็จเดินหนีทันก็เลยฟันไม่ทันยังไงล่ะแถม level up ด้วยครับเอาเป็นเงินมา วิ่งกลุยทางโอ้ยยังหลบอยู่ยังหลบได้อยู่ <laughs> โชคยังเป็นของเราครับนั่น หลบบอส ทักษะส่วนตัวของโรนินคนนี้ไม่ธรรมดาจริงเงินต่อไป โอ้อัพอีกแล้วเงินอีกครั้งหนึ่งครับ ว้าวเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะดูไอ้บ้าบอสครับไอ้บ้าบอสวิ่ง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 ว้า <laughs> วิ่งเลือดน้อยทำอดควรชวนสงสารที่ไหนได้โอ้ยตายจริงเอาเงินมาเลย <laughs> สมหน้ามันจะวิ่งชนเรา เดี๋ยวไปเอากล่องเหลืองกล่องเถื่อนต่อกล่องเหลืองกล่องเถื่อนหน้าเจือนไม่เอานะ ขอมาเป็น movement speed 10% เถอะอยากวิ่งไวหลบหลีกซอมบี้เงิน10 regen เลือด5 max HP เพิ่ม150เอาเป็น regen ก็ได้ครับ ถ้าผม reroll แล้วมัน reroll ออกมาไม่ดีนี่นะผมนี่น่าเจือนจริงๆเลย <laughs> ไม่ใช่กล่องเถื่อนนะผมนี่เจือนจริง <laughs> ก็ต้องเสี่ยงเอาไปก่อนเลยครับ มันก็ได้ดีกว่าคุ้มเสียนะเพราะเราไม่ทราบจริงๆว่ามันจะมีอะไรรออยู่ในกล่องถัดไปบ้างครับเงินต่อไป ดูดฟลูปเข้าตัว level up 9กระโดด2โดดแล้วเว้ยเฮ้ย6 นาทีครับ ก่อนการต่อสู้กับพวกฝูงซอมบี้จะจบลง ไอ้บ้านี่400ไม่ตาย ต้อง800ครับถึงสามารถฆ่าไอ้ตัวปล่อยพิษเขียวได้เนี่ย อึดมากเลย ซอมบี้เริ่มอึดแล้วว่ะ คิวแฟนซี่ก็เอาไม่อยู่ โอ้โหอยู่เป็นตับวกมาดูนี่มันชุมนุมประท้วงอะไรกันอยู่กันขโยงขนาดนี้หนีแทบไม่ทันเลยจริงๆเกิน <laughs> คือดูไปดูมานึกว่าม็อบหน้ารัฐสภานะโคตรเยอะเลยและเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกองขนาดนี้ผมไม่อยากทิ้งไว้ด้วยครับเป็นโอกาสที่เหมาะมากในการสังหารหมู่และเอา skill ความสามารถเป็นเงินนั่นเอง เอาไปปลดความสามารถให้กับทีมหลังจบเกมครับ และมันไม่ยอมหมดสักทีด้วยอะ แต่ก็ดีครับในเมื่อไม่หมดเราก็ปั๊มความสามารถต่อเนื่องไป skill ชูริวเคนกับคู่ไหนนี่ปล่อยกระจุกกระจายเลยครับ แทบจะปล่อยไม่ทันน่ะ <laughs> แต่รอบนี้เสียอย่างเนอะเราไม่เจอ skill ที่แบบว่า cooldown skill ลดลงเลยนะครับเจอแต่ skill แรงขึ้นนะ มันได้อย่างสีอย่างแค่นี้เลยครับรอบนี้เรา lucky จากกล่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็พอจะถูไถได้อยู่และกล่องนี้ล่ะเป็นไงบ้าง skill damage แรงขึ้น10เหรอ เลือดฉกได้ 3% ครับไม่ค่อยถูกใจลอง reroll ดูแล้วกัน critical บวก5 damage จาก cri บวก5เฮ้ยเอาเลยครับ รวมๆคือ10แต่เลือดจะหมดแล้วเนี่ยลืมดูเลือดเลย มีเลือด drop อยู่ในแผนที่ผมจะไปเอาแล้วกัน ดอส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 มาเอาเลือดเลือดเต็มโว้ยเพื่อความชัวร์ เลือดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้มี Stone Skin ตรงกลางนี่หว่า Stone Skin เดินนั้นตายซะยืนแช่เลย โอเคไม่ได้นะครับหมดแล้ว เงิน นี่8 นาทีครับก่อนการต่อสู้จะจบ อีกแค่2 นาทีเท่านั้นจะรอดหรือไม่ Ghost solo คนเดียว hardcore mode โอ้ ท่าสับมันโคตรน่ากลัว เนเมซิสไม่ออกเลยเว้ยเนเมซิส เอาเป็นเลือดครับ โอ้โห โดนดอกหนึ่งนี่หายไป200เลยครับเลือดเรา แต่รีไวอยู่ หายไวมาก จากแค่ runner ตบอ่ะนะใช่ป่ะเมื่อกี้ วิ่งข่วนทีนึงนี่เลือดหาย200เลย แม่เหล็กมาครับดูด เอาเป็นเงินครับเลือดเราเต็มแล้ว อีกแค่ โอ้โหอัพรัวๆเลยว่ะ1 นาทีสุดท้าย กล่องเหลือง กล่องเหลืองดอท movement speed 10% เอาเลยไม่ต้องคิดเลยครับ เมื่อกี้ก็ชั่งใจอยู่ว่าจะเอาหลบดีหรือ movement ดี ขาเรามีแรง move ได้ไกลได้ไวขึ้นแล้วแต่ศัตรูขวานซิ่งขาเหมือนมันจะมีแรงตามเราหรือเปล่าเนี่ยใกล้หรือเกินใกล้เกินไปช่วงเวลาบีบหัวใจก็ใกล้ขึ้นแล้วเหมือนกันครับอีกไม่กี่วินาทีลุ่งสางจะมาเยือนแข็งใจไว้นะ Ghost นะ runner มัน speed up เนี่ยมันไวกว่าปกติเนี่ย Axeman ออกเยอะมากเลยว่ะ โอ้ตัดสายลมก็ยากจะควบคุมชุมนุมผีแล้วนะครับ damage ไม่พอควบคุมผีไม่อยู่แล้วจริงๆแต่อีกไม่กี่วิเช้าจะมาแล้วนะ ไม่ทันแล้วไอ้พวกบ้าเอ้ย <laughs> 10 นาทีครับอยู่รอดได้ด้วย Ghost ตัวเดียว <laughs> ผมขอโทษทีมงานพัฒนาเกมนะที่ผมมาเล่นขัดแย้งแบบนี้แต่มันคือความท้าทายนะฮะ ชนะแล้วนะครับ ชนะด้วย Ghost ในโหมดนี้ <laughs> เฮ้ยไม่คิดว่าทำได้แต่ทำได้ว่ะปลดล็อก achievement ด้วยครับ I am pro gamer เราสังหารซอมบี้ไปทั้งหมด 2,832 แต่ตายของจริงตาย 3,359 ครับ ว้าว เดือดจัดๆเลยคุณผู้ชม นี่ฮะ achievement ที่ปลดมานะแล้วก็ unlock ของด้วย เพิ่มคี5 weapon ยิงได้ไวขึ้น 5% ครับ อันนี้ regen เลือดบวก7นะ เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมครับและนี่คือความสามารถของ Ghost นะฮะ มาในธีมของซามูไรนินจาโรนินโคตรโหดฟันยับจริงๆครับ อย่างเดือดเลย เดี๋ยว achievement หน้าเนี่ย อันนี้คือของจริงเลยฮะ เราจะไปทำ It Take Two กัน <laughs> ใช้ 2 ตัววิ่งในโหมด Default ให้ผ่านนะครับ โอเค ถ้าชอบในเกม Yet Another Zombie Survival ฝากกดไลค์ Subscribe หรือ Super Thanks จะขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากที่แวะมาดูนะครับ